Tomorrow back a win, everyone come
นี้กลับมาเราก็จะเอาชนะเหมือนเดิมนะครับ
a good mood again.
ได้กลับมีอารมณ์ที่กลับมาดีอี กรอบ
And for next game,
แล้วก็เกมต่อไปกับชลบุรีนะครับ
Chonburi again, okay, I think somebody come be fresh, okay?
โอเคทุกคนผมเชื่อ ว่าหลายคนจะ
Rest good,
ได้กลับมาสดชื่น
take a rest good, eat good, okay?
มากขึ้น กินดีพักดีนะ
Eat good, sleep good for.
ครับ ในแรกครับที่ท่านน้องครับผมแล้วก็ดึงสะโพกกลับครับ ดึงสาเราเสาครับ Push close your leg.
เกมพรุ่งนี้กับกำแพงเพชรพี่เอ๋มองไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ดีได้น้องๆได้มีโอกาสน้องๆในทีมได้มีโอกาสได้มีโอกาสในการที่จะลงกับการลงเล่นนะครับ ต่อให้เขาเป็นทีมระดับที่3แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้แหละแต่ว่ามันก็เป็นเวทีให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้รับโอกาสในฟุตบอลลีกหรือว่าโชปี้ACL อะไรครับ อย่างน้อยได้แมตช์ฟิตได้ match play แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ ในเวลาที่เขามีโอกาส
ครับแล้วพี่เอ๋มองว่ารูปเกมจะออกมาประมาณไหนครับ
จริงๆพวกเรามองว่าเราไม่ได้ประมาทนะแต่ว่าเราต้องทำมันให้ดีแล้วก็อยากจะปิดเกมให้เร็วที่สุด เราเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมเราไม่ว่าน้องพวกนี้จะยังไม่ค่อยได้มีเกมหรือว่าได้โอกาสรับโอกาสน้อยแต่ น้องๆมีศักยภาพที่ดีทุกคนมีศักยภาพที่ดีเราต้อง respect คู่สู้ด้วยการที่เรา ต้องจบเกมให้เร็วที่สุด
ครับขอบคุณครับพี่เอ๋
ครับ
เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นเร็วขึ้น
Boa. Three. Vai. Four.
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว